สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับสิงโตมิตซูอุตรดิตถ์นะครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้า มิตซูบิชิ Xpander Cross HEV นะครับ มีโปรโมชั่นอะไรบ้าง ออปชั่นเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ มาครับ มาเริ่มจากล้อแม็กก่อนเลยนะครับ ตัวนี้เป็นยาง Bridgestone นะครับ ล้อแม็กขนาด สิบเจ็ด นะครับ อยู่ที่ สองศูนย์ห้า ห้าห้า นะครับ อาร์ สิบเจ็ด นะครับ สเปคยางของเขานะครับ อันนี้เดิมๆนะครับ ลูกค้าสามารถไปยัดใส่ สิบแปด ก็ได้นะครับ สวยๆล้นๆเต็มๆนะครับ เดี๋ยวไปดูอย่างอื่นกันต่อนะครับไฟท้ายนะครับ เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ เส้นตรงเลย พร้อมไฟเบรกดวงที่สามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูประตูท้ายกันนะครับ อันนี้เป็นประตูท้ายอัตโนมือนะครับ อัตโนมือ นี่เลยครับ เดี๋ยวมาดูว่าพับเบาะแล้วมันจะเรียบขนาดไหนนะครับ เบาะหลังนะครับ แบ่งพับได้แบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนแถวที่สองนะครับ จะแบ่งพับแบบอัตราส่วน หกสิบเปอร์เซ็นต์ กับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่เลย บอกเลยว่านอนได้อะสบายครับ อย่างเงี้ย นอนได้แบบสบายๆอะ พวงมาลัยนะครับ เป็นแบบ มัลติฟังก์ชัน นะครับ เห็นไหมครับ ทุกอย่างจะอยู่ในพวงมาลัยหมดเลยนะครับ ระบบล็อกความเร็วบนคอพวงมาลัยนะครับ ก็อยู่ฝั่งนี้ ระบบรับสายวางสายเวลาเราเชื่อมต่อบลูทูธก็กดรับสายวางสายตรงนี้ได้เลย สั่งงานด้วยเสียงได้ด้วยนะครับ อันนี้จะเป็น แอร์แบ็ก นะครับ อยู่ตรงนี้ ตัวนี้จะเป็นเกี่ยวกับเวลาเราเน็กเพลง เปลี่ยนโหมดเพลง ย้อนกลับอะไรพวกนี้ อันนี้เร่งเสียงนะครับ ตัวนี้ก็จะเวลาเราจะปรับหน้าจอนะครับ เราก็เลื่อนตรงนี้ได้เลย ทุกอย่างอยู่หน้าอยู่ในหน้าจอหมดเลยครับ จะทำให้เราไม่เสียสมาธินะครับผม โอเคครับ มานะครับ มาสู่โหมดการขับเคลื่อนของเจ้า Xpander Cross HEV นะครับ มีโหมดอะไรบ้างนะครับ อันแรกเลยนะครับ เอาไว้ชาร์จนะครับ ในกรณีที่แบตตัวนี้นะครับ มันเหลือน้อย ในการชาร์จหนึ่งครั้งนะครับ เราจะวิ่งได้ประมาณ ห้า กิโล ถ้าเราจอดรถเราสตาร์ทเปิดแอร์ เราก็จะเปิดแอร์ได้ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีนะครับ โหมดต่อไป อี วี นะครับ ถ้าแบตเตอรี่เต็มเนี่ยครับ เราก็วิ่งได้เลยนะครับ normal เวลาทุกครั้งในการสตาร์ทรถนะครับ จะขึ้นโหมด normal เสมอนะครับ ไม่ต้องปรับอะไรให้ยุ่งยากนะครับ ส่วนไอ้พวกโหมดต่างๆที่ปรับเอาไว้ใช้ในกรณีที่เราอยากจะใช้ในสถานการณ์ต่างๆนะครับ อันนี้จะเป็น Wet นะครับ โหมดเวลาฝนตกมันจะปรับมอเตอร์ให้มันสมดุลกับสภาพถนนนั้นๆนะครับ อันนี้ gravel นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบพวกดินที่มันแห้งๆเนี่ยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ gravel นะครับ เอาไว้ขึ้นเขานะครับ อันนี้ mud นะครับ แบบว่ามีโคลนมีอะไรเละๆหน่อยนะครับ ตัวนี้นะครับ ปรับได้ตามใจลูกค้าต้องการเลยนะครับ กระจกมองหลังนะครับ เป็นแบบปรับลดแสงสะท้อนอัตโนมัตินะครับ ตอนกลางคืนเขาจะเป็นอีกสีหนึ่งนะครับ เบรกมือเป็นแบบเบรกมือไฟฟ้านะครับ พร้อม auto brake hold นะครับ นี่มี auto brake hold ให้ กดขึ้นลงกดล็อกได้เลยนะครับ auto brake hold หลายคนยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ ตัวนี้นะครับ เวลาเรากดหนึ่งครั้งนะครับ ในการสตาร์ทรถหนึ่งทีนะครับ เวลาเราติดไฟแดง เราแค่เหยียบเบรกค้างไว้ประมาณ สาม วินาทีนะครับ เบรกมือจะดึงขึ้นเอง เกียร์อยู่ใน D นะครับ เวลาไฟเขียวเราก็แค่เหยียบคันเร่งมันก็ปลดล็อกให้แล้วนะครับ สะดวกสบายนะครับ เวลาขับในเมือง เอานะครับ เจ้าเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ หนึ่งจุดหก นะครับ อ่า พร้อมกับพลังแรงม้าที่ เก้าสิบห้า แรงม้านะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ ยังไม่หมดแค่นี้นะครับ ตัวนี้มันจะมีมอเตอร์ไฟฟ้าด้วย มอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบสี่ แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบห้า นิวตันเมตรนะครับ ลองเอาแรงม้ามารวมกันสิ แรงนะ ไม่ใช่ขี้ๆนะครับโอเคครับผม ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ ทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ วันนี้นะครับ มีโปรโมชั่นดีๆมาฝากนะครับ กับเจ้า Xpander Cross HEV นะครับ ผมให้ดอกเบี้ยสูงสุด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สี่ ปีเลยนะครับ หรือจะเลือกรับ
Wow.
ส่วนลด หรือเป็นแต่งเต็มคันก็ได้นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมทิ้งที่อยู่เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้นะครับ ส่วนลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ผมมีบริการนะครับ จองถึงบ้านท่านนะครับ ทำสัญญาฟรีถึงบ้านท่านนะครับ
Wow.
ส่งรถฟรีถึงบ้านท่านด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ